อ่ะปิงครับมาร่วมเดินแบบในงานมาวันนี้หน่อยครับเป็นไงบ้างครับความรู้สึกครับ
ครับก็เอ่อวันนี้ครับมางานอ่าเดินแบบวันเด็กของทาง
ครับประมาณเด็ก
เอ็มสเฟียใช่ไหมครับก็วันนี้ก็
ครับ
ไม่เคยเหมือนกันก็สนุกมากครับวันนี้ก็ ตื่นเต้นครับ
ตอนเดินเป็นไงมันเกี่ยวกับเรื่องในวันเด็กด้วยวันนี้ครับ
ก็ ก็ตื่นเต้นดีนะครับแบบไม่เคยมาเดินแบบวันเด็กมาก่อนอะไรเงี้ยก็เป็นเกียรติมากครับที่ทาง เอ็มสเฟีย ได้เชิญมาครับผม
กับน้องๆมีหลายคนเลย
โอ้ยน่ารักมากครับทุกคนน่ารักมากแล้วก็มีนายแบบนางแบบอีกเยอะมากๆน่ารักมากเลย
วันเด็กปีนี้ของปิงเป็นไงบ้างครับ
วันเด็กวันเด็กปีนี้ก็ ไม่ไม่ได้ทำอะไรแล้วก็มางานที่เอ็มสเฟียนะครับผมไม่ไม่ได้ไปไหน
ความฝันเรายังจำได้ไหมครับสำหรับวันนี้
อะไรนะครับ
คำขวัญวันเด็ก
คำขวัญวันเด็ก ปีนี้เหรอฮะโอ้ไม่รู้อะครับไม่รู้ <laughs> ไม่รู้
ยังไม่ได้ดูยังไม่ดู แต่
อ่ะให้ปิงบอกแรงอยากให้เป็นแรงบันดาลใจให้น้องๆละกัน
ให้ดู
เป็นแรงบันดาลใจให้น้องๆอะฮะก็เอ่อ แบบถ้าน้องๆคนไหนแบบมีความฝันก็อยากให้เอ่อแบบ ตั้งใจทำให้สำเร็จนะครับเพราะว่า พี่เชื่อว่าน้องๆทำได้ครับนะ
อย่างตัวปิงเองมีอะไรที่แบบว่าเคยฝันตอนเด็กแล้วตอนนี้ทำได้แล้วว่า
ก็การเป็นแบบนักแสดงการเป็น
ตอนนั้นเราคิด
ก็
ตอน
ฝันยังไงบ้าง
ก็ อยากแบบ เป็นนักแสดงที่แบบมีชื่อเสียงอะไรอย่างเงี้ยครับแบบมีคนรู้จักมีคนรักครับผม
ตอนนี้เดินมากี่ก้าวแล้วพี่ปิง
ณตอน มันได้หรือยัง
มากี่ก้าวแล้วครับ
เราคิดว่าเราใกล้ความฝันเราขนาดไหน
ที่เราฝัน
เอาสัก แปดเก้าแล้วกัน <laughs> แปดเก้า
ตั้งไว้ทั้งหมดกี่ก้าวลูก
แต่
ตั้งไว้แต่หรือว่า
ผมไม่ได้
ไปเรื่อยๆ
ก็ไปเรื่อยๆครับผมไปเรื่อย
ในวันนี้ปิงมีความสุขกับการเป็นนักแสดงยังไงบ้าง
ๆก็รู้สึกว่าแบบมีแรงตื่นที่จะแบบไปทำงานในทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ แบบ ยังไงอะมีความสุขมากกว่าใช่ครับ
พูดถึงเรื่องการถ่ายทำบ้างตอนนี้กำลังถ่ายทำเรื่องอะไร
การถ่ายทำก็คือตอนนี้ถ่าย ครบหมดแล้วนะครับก็เหลืออ่าซีรีส์เรื่อง The Rebound เกมนี้เพื่อนายนะครับจะ on ช่วงกลางปีนี้ครับครับผม
character เรื่องนี้เป็นไงครับ
character เรื่องนี้จะเป็น เป็นเกี่ยวกับบาสครับใช่ครับแล้วปิงปิงจะรับบทเป็นกัปตันทีมบาส
ครับ ครับ
ใช่ถ้าใครอยากรู้ว่าปิงเล่นเป็นกัปตันทีมบาสเป็นยังไงก็ เชิญรับชมได้นะครับทาง Viu Original นะครับ
แต่พื้นฐานปิงมีอยู่แล้วป่ะคะการเล่นบาส
ครับผม มีนิดหน่อยครับแต่ว่ามีคนสอนเยอะอยู่ครับ
อ่า
มีคนช่วยสอน
อ่ะพี่มีนละหนึ่ง
พี่มีหนึ่งหนึ่งในนั้นพี่มี
ใช่ คือแทบจะทั้งหมด
เออ
ใช่แทบจะทั้งหมดเลยครับผม
เออสนุกไหมคะการถ่ายทำเรื่องนี้
สนุกครับเหนื่อยแต่ว่าสนุกมากใช่ครับเหมือนแบบ มันเล่นเป็นทีมด้วยมีคนเยอะอะไรอย่างเงี้ยเวลาเข้ามันแบบเยอะๆสนุกมากเวลาแข่งก็คือเหมือนแข่งจริงเลยใช่เหนื่อย
เออ
อันนี้คือฟังถ่ายเสร็จก็จบแล้วสำหรับ
จริง จบแล้วครับจบแล้วครับเพิ่งจบ
อะไรที่เอออะไรที่เป็นประสบการณ์ใหม่ในกอง
เออ
เอ่อ ก็ น่าจะเป็น
เล่นบาส
ไม่มา
ดัง
อ๋อดังใช่อุ้ย
นะ
อุ้ย
ไม่หรอก
spoil อ่ะ อุ้ย spoil อ่ะ
ไม่
ไม่ก็อ่าอย่างการเล่นกีฬาแบบถ่ายถ่ายซีรีส์แบบเล่นกีฬาแล้วก็
เออ
อาจจะเป็นเหมือนก็ได้เจอผู้กำกับใหม่ได้เจอเพื่อนร่วมงานใหม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผม
คิดว่าร่วมงานสนุกยังไงคะแฟนๆจะต้องแบบห้ามพลาดว่า
ว้าวยังไง
ผมว่า เรื่องนี้เดือดอยู่ใช่เพราะว่าผมเป็นกัปตันแล้วไง
อ่า
ทุกคนก็ต้องเชื่อฟังผมหน่อยเออ
มันจะเป็นแนวไหนอะคะ
กีฬาเลยนะ
กีฬาบอลอะไร
มันก็จะเป็นอ่า เป็นกีฬา เนี่ยจริงๆไม่ค่อยอยากพูดเยอะเท่าไหร่เพราะว่า
กลัวหลุด spoil
กลางปีนี้ดีกว่า
อ่า
เดี๋ยวผมโป๊ะเดี๋ยวผมโป๊ะผมโป๊ะ
อ่ะพูดถึงการร่วมงานกับพี่มีนอีกครั้งหนึ่งเป็นยังไงบ้างต่อเนื่องเลยนะ
เรื่องนี้ตอนนี้
ก็ ก็เหมือนเดิมครับก็อบอุ่นเหมือนเดิมเวลาได้ร่วมงานกับพี่มีนก็รู้สึกสบายใจเสมอแต่ว่าตอนนี้เขาไปมิลานไง
อ๋อ
ปล่อยผมมางานวันเด็กที่เอ็มสเฟีย ก็อยากไปมิลานกับเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่
ติดต่อได้
ต่อ
อยากแบบใช่ติดต่อได้เลยนะครับ แบบอยากแบบไปเจออากาศหนาวๆอะไรอย่างเงี้ย
คือคือร่วมงานกับพี่ยีนตลอดยีนปิงคือต้องร่วมงาน
ใช่ มีนปิง
แล้วแฟนคลับก็ยังหนาแน่น
งานแน่นอยู่
ใช่ก็เนี่ยขอบคุณวันนี้แบบ แฟนคลับมาให้กำลังใจเยอะมากครับแอเรียแปดสิบหก น่ารักมากครับ
ล่าสุดก็ครบรอบไปหนึ่งปีแล้วเนาะ
ใช่ครับล่าสุดหนึ่งปีหนึ่งเดือนแล้วครับหนึ่งปีหนึ่งเดือนแล้ว
ปีหนึ่งปีหนึ่งเดือน ยังไงบ้างครับกับปีก็ไป
ก็ รู้สึกว่ามันเป็น เอ่อยังไงอะแบบรู้สึกอบอุ่นอะรู้สึกเป็นความรักที่อบอุ่นมากแบบที่ แฟนคลับแบบ อยู่ด้วยกันมาตลอดอะไรเงี้ยครับไปตามงานแฟนคลับก็มา support ตลอดอะไรเงี้ยครับก็อยากขอบคุณแฟนคลับทุกคนจริงๆนะครับที่แบบ แบบ support ตลอดใช่ขอบคุณจริงๆครับ
อ๋อพี่ก้องไลฟ์บอกแล้วเดี๋ยวจะมี fan meet คู่ของเรา
อ๋อเป็นของเอ่อเอ่อเป็นของพี่เล็กที่รัก
เออ เออพี่เลี้ยงที่รักใช่
อ่า มินปิง To My Dear นะครับก็ถ้าตอนนี้ใครยังไม่มีบัตรก็สามารถไปกดได้ในแอป The Concert นะครับผม
ตอนนี้เราเตรียมความพร้อมโชว์
ก็ครับผมก็เริ่มซ้อมนะครับตอนนี้ก็
ยังไงบ้าง ครับ
วันที่ สิบ กุมภาพันธ์นี้นะครับก็เรียนเชิญแฟนคลับทุกๆคนมา meeting fan meeting ครั้งนี้ด้วยนะครับ
เออความพิเศษอะไรจะได้เห็นกันบ้างความ
ความพิเศษ
fan meet
แน่นอนว่าทุกครั้งที่เรามี fan meeting นี่คือพิเศษอยู่แล้ว เราเตรียมเซอร์ไพรส์ไว้ให้ทุกคนแน่นอนครับผม
ตอนนี้คือซ้อมตัดโชว์อะไร
ใช่ก็ซ้อมนะครับเริ่มซ้อมแล้วครับ
เดี๋ยวพี่มีนมาก็จะได้มาโชว์
ใช่พี่มีนมาก็เดี๋ยวก็ ส่วนพี่ส่วนที่พี่มีนขาดขาดหายไปเดี๋ยวพี่มีนกลับมาก็เดี๋ยวมาซ้อมต่อกันใช่ครับผม
อันนี้เขาไปกี่วันนะ
พี่มีนไปพี่มีนน่ากลับวันที่สิบแปดสิบแปดใช่ครับสิบแปดไปนานมาก ก็แบบอยากไปอยากคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยแบบอืม
คิดถึงใช่ไหมล่ะ
เอออยากไปใช่
แล้วมีส่งส่งอะไรมาบอก
เขาก็ เฮ้ยเมื่อวานผมแบบกำลังนั่งแท็กซี่กลับ แล้วปิงนั่งกับเจ้อยู่แล้วเจ้บอกว่าเฮ้ยปิงพี่ก้องตกเครื่อง พูดจบปุ๊บหนึ่งวิพี่ก้องโทรศัพท์มาเลยแล้วก็บอกว่าแบบเป็นไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็ถามใครปกติ แต่พี่ก้องโทรมาหนึ่งวิปุ๊บเอ้ยปิงเจ้บอกว่าพี่ก้องตกเครื่องหนึ่งวิปุ๊บแล้วพี่ก้องก็โทรมาเลย เหมือนได้ยิน
ก็มีอยากกินนู่นกินนี่ตามภาษาเลยเนาะ
ได้
อ่าเดี๋ยว กลับมาได้มีงานการรายการ ที่มี
ครับก็อ่าก็อย่างที่แจ้งไปนะครับว่าช่วงกลางปีนี้จะมีซีรีส์เรื่อง The Rebound เกมนี้เพื่อนายนะครับ on ทาง Viu Original นะครับผมก็ฝากทุกคนติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้พี่มีจะมีละครเรื่อง
ใช่ใช่
รักท่วมทุ่งนะครับช่องสาม เวลาหนึ่งทุ่มนะครับก็จันทร์ถึงศุกร์
กัน
จันทร์ถึงศุกร์
ร่วมรับ
จันทร์ถึงศุกร์
ตอนเย็น
อ๋อโอเคก็ฝากทุกคนไปรับชมด้วยนะครับรักท่วมทุ่งครับเตมอนนะเตมอนนะ